ผีทอมแอนด์เจอรี่ ผีแมวโรคจิตที่จะออกไล่ฆ่าหนูทุกๆคืน ไม่เว้นแม้แต่คน ผีทอมแอนด์เจอรี่จะมาจัดส่งภายในอีกสิบนาทีข้างหน้า งั้นเราลองไปดูเลยดีกว่า
เดี๋ยวไอ้ทอมเจอกูแน่
เออค่ายเฮียเลยเฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงแมวอ่ะ
เฮ้ย ลงไปดูดิ
เอาเลยครับผมมีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอน dark web วันนี้เตเบิร์ไปเจอเว็บไซต์หนึ่งเว็บมืด ที่พวกเราสามารถสั่งซื้อผี Tom and jerry ได้ โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าผี Tom and jerry ที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราจะมาลองสั่งซื้อผีทอมแอนด์เจอรี่จากเว็บไซต์นี้กันนะครับ และก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ ถ้ากดกันแล้วงั้นไปดูกันเลย เฮ้ยเตย ตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บไซต์ dark web เว้ย และเราอยู่กับสัตว์ประหลาดในจินตนาการ
โอ้ยอยู่ในจินตนาการเลยเหรอวะ
เออ เป็นความคิดที่เราคิดขึ้นมาเองไง
น่าจะหลอนน่าดู
งั้นลองไปอ่านคำอธิบายก่อนละกัน ปีศาจสุดโหดที่จะคอยหลอกหลอนคุณในจินตนาการ
โอ้ยหลอกหลอนในฝันอะไรเงี้ยนะ
อุ้ย เออ เหมือนตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
งั้นลองไปดูเลยมีปีศาจตัวไหนบ้างไอ้เตย ปีศาจตัวแรกเนี่ย ปีศาจแมวดำเว้ย
โอ้ยแมวดำ
อุ้ย Cartoon Cat อะไรอย่างงี้ป่ะ
เออน่ากลัวว่ะดูดิ
เออโคตรน่ากลัว ปีศาจที่สอง ผีทอมแอนด์เจอรี่เฮ้ย
หุ้ยมีด้วยเหรอวะ
การ์ตูนยุคนานแล้วนะ ยุค เก้าสิบ เลยนะแต่กูเคยดู
ใช่ไง อ๋อ
ตัวที่สาม Slender Man ชายไร้หน้า
โอ้ยอันนี้ก็หลอนอันนี้ก็หลอน
เออ อันนี้หลอนมาก หลอนมากชายไร้หน้า อันที่สี่เนี่ย The Rake อสุรกายแห่งป่า
โอ้ยแห่งป่าเลยเหรอวะ
เออ แห่งป่าดึกดำบรรพ์เลยแน่เลยเตย
โอ้น่ากลัวว่ะ
เออเนี่ย ตัวที่ห้าเนี่ย ฆาตกรปากฉีก
โอ้ย ปากฉีก
Jack the Killer นั่นจะใช่มึงดูดิถือมงถือมีดด้วย
โอ้ยน่ากลัวว่ะ
อันสุดท้ายเรารู้กันอยู่แล้ว เปรตหัวลำโพง
Siren Head Siren Head
เออ Siren Head แล้วมึงสนใจปีศาจหรือผีตัวไหน
ว่าถ้าเอาดุๆเลยนะผี Tom and Jerry ไปเลย
Tom and Jerry Kid
เออตัวนี้แหละ
เอา ผีแบบผีผีแมวกับผีหนูนะ
เออแพ็คคู่ไงแพ็คคู่อ่ะ
เอองั้นก็เอาผีทอมแอนด์เจอรี่แล้วกัน ผีทอมแอนด์เจอรี่ ผีแมวโรคจิตที่จะออกไล่ฆ่าหนูทุกๆคืน ไม่เว้นแม้แต่คนอุ้ย
อุ้ยไม่เว้นแม้แต่คนเลยเหรอวะ
แล้วเราจะรอดเหรอไอ้เตย มึงดูดิเจอรี่ยิ้มปากฉีกเลยอ่ะ
รอดดีเดี๋ยวกูต้องจัดการไอ้ทอมไม่ได้
โอ้ และทอมก็โรคจิตด้วย งั้นก็สั่งซื้อผีทอมแอนด์เจอรี่เลยแล้วกัน คุณผู้ชมครับ เมื่อกี้เราก็ได้ติดต่อไปทางอีเมล และได้ทำการสั่งซื้อผีทอมแอนด์เจอรี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และทาง dark web เขาได้ติดต่อกลับมาว่าผีทอมแอนด์เจอรี่จะมาจัดส่งภายในอีกสิบนาทีข้างหน้า งั้นเราลองไปดูเลยดีกว่า
เดี๋ยวไอ้ทอมเจอกูแน่
เออค่ายเฮียเลย Tom and Jerry Kid
เฮ้ยน้องมึงทำแลดูทอมเหรอ
ก็ดูทอมแอนด์เจอรี่ไงเตย
เฮ้ยแล้วมึงดูดิไอ้ทอมที่เราสั่งมายังวะ
ไอ้ทอมฆาตกรอะนะ
เออดูเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูดูก่อนแป๊บนึง เฮ้ยมันบอกแมวทอมมาอยู่ข้างล่างด้วย
ใช่หยอกก็รีบลงไปดูดิ
ไหนลองไปดูดิ เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
มันเสียงแมวอ่ะ
เฮ้ย ลงไปดูดิเสียงแมวเฮ้ยมาแล้วเหรอไอ้ทอมมันจะหน้าตาเป็นไงไวะไอ้น็อต
เฮ้ยเตยเตยมาดู
เฮ้ย
เฮ้ยทอมกินนม
เฮ้ยมันเลียตัวเองด้วยว่ะ
ก็น่าได้หวะ
ไอ้น็อตนี่มันทอมจริงเหรอวะ
อุ้ยมันดูไม่เหมือนฆาตกรเลยนะเว้ย
เฮ้ย ก็น่าดีดูดิทอมรุ่นไหนวะเนี่ยน่าเกลียดจัด
มึงดูดิ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรวะ
อีเจอรี่
เฮ้ย
มีมันก็ต้องมีกู
เจอรี่อะไรวะ
มันกินสดสด
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยมันเหยียบชีส
เฮ้ยจะบอกนะว่า
ไม่
เฮ้ย
มันเกลียด
ชอบเจอรี่
เฮ้ยมันเกลียดไปเนาะมันเกลียดเจอรี่ว่ะ
หรอวะ
มึงกินชีสเหรอ
เฮ้ย
เป็นพวกเดียวกับเจอรี่ใช่ไหม
ชีสชีสมันก็อร่อยดีนะเว้ยเตย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
ฮะ
พวกเดียวกัน มึงพวกเดียวกันใช่ไหม
อะไรสวนแม่งเลยคมอ่ะ
เออเอาดิเอาดิ
จะเอาเหรอ
เฮ้ย
อุ้ยเอาแล้วไง
รู้จักทอมกูเบอร์น้อยไปซะแล้ว
อุ้ยเตย
อุ้ยเอาแล้วไงคอมน้อยไปวะ
เฮ้ยมันหรือมันเป็นทอมฆาตกรจริงวะ
เออว่ะ
แทงให้หมดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้น็อตแต่หน้ามันไม่ค่อยน่ากลัวนะยังไงมึงก็บอกมันดีว่ามึงไม่ใช่
ฮะเราไม่ใช่นี่
นี่เอาชีสไป
ไม่เอา
เฮ้ย มันเกลียดชีสไอ้น็อต
ไอ้เตย เฮ้ยนี่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะไอ้น็อตไอ้น็อตมันโรคจิตไปแล้ว
อันเดียวไม่สะใจ เนี่ยทำอันนี้
เฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะ
นี่
เฮ้ย
ตีให้ตาย
นี่ตีแมงวันเหรอวะ เฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะ
ออกมา
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยอะไรไว้เตย
เฮ้ยไอ้น็อต
อะไรอ่ะ
มึงกลายเป็นตัวอะไรอ่ะ
นี่ไง อีเจอรี่
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเอ้า
ตาย
ไอ้น็อตมึงกลายเป็นหนูได้ไงวะ เฮ้ยเอ้า
อะไรไอ้เตย
เฮ้ยมึงโดนมันไล่แล้วเนี่ยเอ้าเอ้าเฮ้ยเอาโดน
อะไรวะ
เฮ้ย เอ้า
ตาย
เฮ้ยโดนละเอ้าไอ้น็อตว่ามึงรีบหนีดีกว่าเฮ้ย
หนีเหรอวะ
เฮ้ยมึงโดนไอ้ทอมไล่แล้ว
แล้วมันตีกูทำไมไอ้เตย
เอ้าก็มึงเป็นหนูเจอรี่ไอ้น็อต
มันหนี
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าหนี
เฮ้ย
ไอ้เจอรี่มึงคิดว่าจะหนีกูได้หรอมึงลืมหรอว่ากูมีชีสแสนอร่อย ตอนเนี้ยมึงติดกับกูแน่ เจอกู ชิ้นแรก หอม ถ้ากูไม่ถ้ากูเป็นแมวถ้ากูไม่เป็นแมวกูแดกไปแล้ว หอม นี่ชิ้นต่อไป นี่ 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 โง่กูมีชีสมึงติดกับกูแน่บอกเลยกลิ่นก็หอมมึงคิดว่ามึงเก่งนักใช่ไหมนี่ นี่ มาอยู่บ้านกูเองจะไล่มึง จะไล่มึงกลับรูเดิมไปหาอีทิฟฟี่เลย หอมหอมหอม อยู่ไหน แค่รอเวลาแค่นั้นแหละ รอชีสมันหอมไปถึงจมูกมัน
กินอะไรหอมๆวะ อืม เหมือนกินชีสเลย ชีส โอ้ โหชีส ลาปากวะ ลาปากวะ อืมคืออร่อยว่ะ อืม อืม จง เฮ้ย ชีสหายไปไหนหมดวะชีสหมดแล้ว
เจอรี่ว่าอะไรต้องจิตกระดัก มึงอีอ้วนมึงหิวใช่ไหมมึงตาย ไม่ตาย
เฮ้ย เอ้า ไอ้น็อตหายไปไหนวะ ไอ้น็อต ไอ้น็อต เฮ้ย ชีส เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรอ่ะแล้วนี่อะไรอ่ะ เลือด ไอ้น็อต ไอ้ทอมมึงทำอะไรอ่ะ
มึงแหละอีทิฟฟี่ปากไม่สิ้นกลิ่นชีสนมเลยนะมึงมึงลายต่อไป
เฮ้ย อะไรวะ
อีตาย จะมาเสือก
เฮ้ย อย่ามายุ่งออกไป อีแน่ ไอ้น็อต ไอ้น็อต เฮ้ย เฮ้ย ไอ้น็อตตายแล้วมึงทำไอ้น็อตใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ได้ทำมันแดกชีสมันตะกะมันตาย
ไอ้น็อต ไอ้น็อตตื่นไอ้น็อตเฮ้ย
แล้วไปกับเสือก
เฮ้ย อย่ามาเล่นอย่ามาเสือกเฮ้ย
มึง
อย่าเล่นกับระบบอย่าเล่นกับระบบ
อีทิฟฟี่ จ่ายใช่ไหม
น็อตสิ เอ้ยน็อตสิ
กูไม่ยอม
ไอ้น็อต น็อตตื่นน็อตอี
ไอ้
เอ้ย น็อตตื่นแล้วมึงตายแล้วยังไม่ตาย